เรารู้จักไต้หวันไม่มาก ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าที่นี่มีอะไรน่าสนใจ รู้แต่ว่ามีตึกไทเป 101 ซึ่งเคยสูงที่สุดในโลก แต่ด้วยความที่เห็นมุกนี้มาแล้วในหลายๆประเทศ เลยดูจะเป็นมุกที่ขายไม่ค่อยออกสำหรับเรา แต่เหตุผลที่ดันด้นมาไกลสักขนาดนี้ก็ใช่ว่าจะไม่มีอะไรให้ตื่นตาตื่นใจ ในยุคที่สังคมออนไลน์กลายเป็นแรงขับเคลื่อนชนิดหนึ่งที่สำคัญต่อทุกวงการ แรงที่ว่านั้นส่งผลกระเพื่อมออกมาสู่โลกภายนอกได้เป็นระยะระยะ กระแสบอกต่อแบบนี้แรงและลามเร็ว ที่สำคัญมันไปได้ไกลยังไม่น่าเชื่อ ปลายปี 2553 มีภาพยนตร์ไทยเล็กๆเรื่องหนึ่งถูกบอกต่อกันในสังคมออนไลน์จะมียอดเข้าชมเป็นหลักล้านในเวลาไม่นาน น่าแปลกดีที่ยอดผู้ชมเหล่านี้มีส่วนหนึ่งอยู่ในต่างประเทศ และยิ่งแปลกเข้าไปใหญ่เมื่อนักแสดงเริ่มมีแฟนคลับในต่างประเทศซึ่งไม่เคยมีหนังไปฉาย เรื่องยิ่งสนุกเมื่อแฟนคลับของแต่ละประเทศเชิญนักแสดงไปโชว์ตัว เรื่องนี้ท้าทายความอยากรู้ของเรา เพราะเหตุต่างๆที่ว่ามา กับความไม่ธรรมดาของภาพยนตร์ เพราะมันพูดถึงเรื่องของผู้หญิงซึ่งรักผู้หญิง เมื่อได้ยินว่าจะมีงานเปิดตัวของภาพยนตร์เรื่องนี้ Yes or No ที่ไต้หวัน เราเลยถือเหตุความอยากรู้อยากเห็นเป็นทุนในการเดินทางไปไต้หวัน ประเทศที่เราไม่เคยใฝ่ฝันว่าจะไป ที่สนามบินเถาหยวนในกรุงไทเป คณะนักแสดงและผู้กำกับกำลังเตรียมตัวเพื่อจะออกไปพบกับบรรดาแฟนๆที่มารอต้อนรับ
สวัสดีค่ะตีน่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ออมค่ะ
น่าดีใจที่เรามีโอกาสได้เห็นภาพเหล่านี้บ้าง เพราะปกติจะเห็นคนไทยคลั่งไคล้ดาราต่างประเทศ Yes or No เป็นหนังเล็กๆจากบริษัทใหม่ ผู้กำกับใหม่ นักแสดงใหม่ และที่สำคัญอย่างที่บอกไว้ตอนต้น มันเป็นเรื่องราวของผู้หญิงซึ่งรักผู้หญิง ด้วยปัจจัยทั้งหมด ผลที่เกิดขึ้นจึงดูจะเกินความคาดหมายของทุกคนไปมาก
Yeah, Aom Sushar. Oh, how do you know this movie?
By the internet.
By the internet.
Yes.
You like it?
Yes.
A lot?
Like a lot.
A lot.
<laughs> We are so looking forward to the part two.
Also, oh,
Yeah. <laughs>
The part two? <laughs> The part two.
ที่งานแถลงข่าว บรรยากาศคึกคักดีทีเดียว
How do you know this movie?
I know this movie from internet.
Why do you like this movie?
Oh, because it brings a lot of happiness and it's funny and it's humorous and their acting is very natural. Yeah, it's different from other this type of movie. 对。
以及 Om，萨瓦迪卡。
ดูจากจำนวนสื่อมวลชนถือว่าได้รับความสนใจมากพอสมควร
可爱两位哦，是不是一个帅一个美？但是两个都是一个可爱的小女生，年纪才20岁哦。
วันนี้เราตั้งใจว่าไหนๆก็มาแล้ว เราจะลองตามดูกิจกรรมนักแสดงในต่างประเทศให้ครบๆสักหนึ่งรอบ เพราะอยากรู้เหมือนกันว่าพวกเขาต้องทำอะไรกันบ้างวันนี้มีการฉายภาพยนตร์รอบพิเศษก่อนหนังจะเข้าฉายจริง 1 สัปดาห์ เป็นรอบที่ผู้ชมจะมีโอกาสได้พบกับนักแสดงและทีมงาน ตั๋วเข้าชมราคาราวๆ 1,000 บาท จำนวน 800 ใบ จำหน่ายหมดล่วงหน้าไปนานแล้ว
นายเคยเขียนบทครั้งแรกค่ะเขียนบทครั้งแรกเลยเป็น เป็นเหมือนนวนิยายคือเราอย่างนั้นยังไม่รู้ว่าเราจะได้มาสายนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขียนนวนิยายในเขียนเรื่องทอมดี้ ในเขียนเรื่องหญิงรักหญิงในแค่รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่นายสัมผัสได้นายรู้ว่ามันเป็นยังไงแล้วก็ มุมมองหลายๆอย่างที่คนรอบข้างภายนอกชอบมองว่าโหด อะไรอย่างเงี้ยนายรู้สึกแบบเฮ้ยไม่ใช่หรอกจริงๆพวกนี้เปราะบางมากอะไรอย่างเงี้ยนายก็เคยเขียนเป็นนวนิยายมาแต่ก็เป็นเรื่องกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะค่ะพี่แต่ก็ ไม่ได้ไม่ก็พับเก็บไปเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า ในประเทศไทยเราไม่มีใคร ไม่มีนายทุนคนไหนเปิดให้ทำหรอกค่ะอะไรเงี้ยแต่พอวันหนึ่งเขาบอกว่าให้ทำก็รู้สึกแบบ เอาแล้วณตอนแรกที่เราคุยโปรเจกต์นี้กันเนี่ยเราถามกันว่าจะทำจริงเหรอ มันเสี่ยงทุกด้านเสี่ยงที่จะโดนผู้ใหญ่ในบ้านเราว่ากระทรวงต่างๆคุณทำหนังออกมาชี้แนะหรือเปล่าอยากให้คนเป็นทอมเบนดี้เป็นรักร่วมเพศหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็รู้สึกบอกว่าเฮ้ย เราทำด้วยใจบริสุทธิ์นะ เราอยากทำมันถึงเวลาแล้วที่มันต้องเปิด มันต้องบอกให้คนอื่นเขารู้ว่าเฮ้ยจริงๆพวกนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณคิดแล้ว อาจจะเป็นผลดีกับเด็กวัยรุ่นหรืออะไรเงี้ยค่ะตอนนั้นเราคิดกันในแง่นี้เราก็เลยยอมที่จะเปิดแต่จริงๆตอนนั้นใจเครียดมากค่ะแล้วก็พอวันที่หนังเข้าฉายหรือพอวันที่ feedback มาเราส่งทุกอย่างลงไปใน YouTube ที่เป็น MV ค่ะเราส่ง MV ปูทางไปก่อนเราส่ง teaser เราส่ง title อะไรเงี้ยค่ะ เรางงมากที่ YouTube แบบยอดขึ้น ฮู้เป็นแบบเป็นล้านเรางงมากว่าเฮ้ย ไม่น่าเชื่อ ว่าจะมีคนมาชอบโปรเจกต์เราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะจนพอวันนี้ โอเคหนังในเมืองไทยก็ถือว่าประมาณหนึ่งนะคะก็ ตัวเลข box office ก็อยู่ที่ประมาณ16ล้านกว่าเราก็แค่รู้สึกแบบเอาละ ไม่ขาดทุนก็บุญละอะไรเงี้ยค่ะก็ไม่คิดอีกว่าจะมีโห แฟนคลับที่ฮ่องกงจีนเวียดนามไต้หวัน หรือแม้แต่เซี่ยงไฮ้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเอ้ย เกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถามว่าเกินความคาดหมายไหม นายว่ามันเกินไปเยอะมากค่ะนายมองมันเป็นรางวัลชีวิตที่มหาศาลนะพี่นายก็ยังไม่รู้เลยนะว่าอนาคตนายจะได้อย่างนี้อีกหรือเปล่า ไม่มีใครคาดเดาได้
3 วันก่อนในไทเป เราเจอคนไทยที่งานเปิดตัวหนัง
ยินดีต้อนรับครับ
พี่ตุ๋ยธีระ อยู่ไต้หวันมาเกือบ 20 ปี เป็นที่ปรึกษาการลงทุนในไต้หวัน กับอีกอาชีพคือผู้จัดรายการภาคภาษาไทยอยู่ที่ RTI สถานีวิทยุแห่งชาติไต้หวัน
นี่ครับ รองผู้จัดการครับผู้ช่วยผู้จัดการฝ่ายรายการ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ฮะ
Welcome to our radio station.
Thank you 谢谢ค่ะ
ภาษาไทยไทยสื่อ
เราเลยนัดพี่ตุ๋ยไว้เพื่อมาเยี่ยมที่ทำงานกับคุยกันเรื่องหนังอีกนิดหน่อยก่อนกลับบ้าน
ภาษาไทยนี่ก็ลกๆหน่อย นี่ก็มีผู้จัด
โหแอบดูผู้จัดเลย
ผู้จัดเยอะแยะผู้จัดเรามีหลายคนนะนี่ นะ ผู้จัดครับผม ไม่มีตัวจริงก็ดูรูปไปก็ <laughs> ก็ก่อตั้งขึ้นประกาศก่อตั้งจริงๆเนี่ยที่นานกิงนะฮะวันที่1 สิงหาปี 1928นะก็เป็น ถือว่าก่อตั้งมาตั้งเกือบ80 ปีแล้วเนาะ นะฮะก็ก่อตั้งประกาศก่อตั้งโดย ตอนนั้นก็มีเจียงไคเชกกันนะฮะเป็นผู้ประกาศก่อตั้งแล้วก็เป็นผู้นำในตอนนั้นนะครับและนี้เนี่ยเป็นไมโครโฟนที่ใช้ ในวันนั้นจริงๆนะอันนี้ เป็นของจริงนะฮะตรงกลางนี่ของจริงแต่อันนี้เนี่ยเป็นของที่ทำใหม่ นะเพราะว่าอันนี้มันอาจจะเก็บรักษาได้ดีกว่ามันเป็นหินอ่อนนะเนี่ย ฮะอันนี้ก็เป็นรูปของเจียงไคเชกฮะเจียงไคเชกก็ประกาศก็คือตัวนี้ก็คือตัวนี้ฮะ ตัวนี้คือตัวนี้แล้วก็ไอ้อันนี้เนี่ยเขาทำใหม่เพราะว่าเหล็กเนี่ยมันขึ้นสนิมมันอะไรเขาก็ทำใหม่
เพิ่งเคยเห็นไมค์แบบนี้
<laughs> สมัยโน้นฮะอันนี้จงยาง แปลว่าเซ็นทรัลนะหรือว่าตรงศูนย์กลางแล้วก็เตี้ยนไถนี่ก็คือ สถานีวิทยุ ครับ
很有名的演说，就是在那一天。
อ๋อเขาบอกว่าอันนี้เนี่ยเขาใช้ในหลายงานนะอย่างเช่นตอนสมัยต่อต้านญี่ปุ่นเขาก็ประกาศชัยชนะเหนือไอ้สงครามญี่ปุ่นนะฮะใช้มาประวัติศาสตร์แล้วก็เจียงไคเชกใช้มาตลอด
โหงานประวัติศาสตร์
ในช่วง 3-4 ปีมานี้เนี่ยแล้ววงการหนังไต้หวันเนี่ยเขาก็เริ่มตื่นตัวมากขึ้นนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งแบบพอมีหนังอะไรที่แบบแหวกแนวออกมาเนี่ยนะโอ้โหทำสถิติเนี่ยนะเป็นร้อยล้านผู้กำกับชื่อดังของไต้หวันที่น่าจะรู้จักก็คือลีอัง
อ่า
ฮะอันนั้นก็คือคนไต้หวันนะตอนนี้เขาก็ไปอยู่ที่ฮอลลีวูดนะโอ้สร้างหนังแบบตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเขาโอ้โหชอบชื่นชอบกันมากเลยเพราะว่าเขาสามารถที่จะสะท้อน
อ่า
วัฒนธรรมอะไรลึกๆของคนไต้หวันแล้วก็ของคนจีนเนี่ยได้ดีพอสมควรใช่ไหมอย่างเรื่องล่าสุดของเขารู้สึกจะเรื่อง อะไรดราก้อนอะไรที่ นั่นแหละครับผมเขาก็แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ หนังที่เป็นเรื่อง อะไรที่เอาฝรั่งมาแสดงนะ นั่นแหละ Brokeback Mountain ฮะอันนั้นก็ คว้ารางวัลหลายรางวัลเหมือนกันนะในไต้หวันก็โด่งดังมากนะแล้วก็เป็นแบบแหวกแนวไปอีกแนวหนึ่งนะฮะในส่วนของหนังไทยตลาดหนังไทยในไต้หวันเนี่ยถือว่า ก็ไม่แคบมากเพราะว่าแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะรู้ ว่าหนังไทยเนี่ยชอบทำหนังผี
เออ
หนังผีในไต้หวันนี่จะแบบ จะดังมากเลยนะว่าถ้าเป็นหนังไทยแล้วต้องไปดูหนังผีเพราะว่า
อ่า
รู้สึกว่าสะใจดีอ่ะ <laughs> นะฮะเพราะว่า <coughs> เขาเคยดูหนังผีหลายๆเรื่องนะฮะอย่างของญี่ปุ่นของอะไรเนี่ยเขารู้สึกว่าของหนังไทยเนี่ยแบบ มีสไตล์อีกแบบหนึ่งซึ่ง อาจจะลักษณะคล้ายๆกับวัฒนธรรมจีนนิดนึงนะฮะคือมีวิญญาณมีอะไร
ที่ผ่านมานี่ หนังไทยที่ประสบความสำเร็จที่สุดน่าจะเป็นหนังเกี่ยวกับผีมากกว่า
ใช่
นะฮะ
ใช่องค์บากองค์บากก็โอเคนะองค์บากแต่ว่ารู้สึกว่าจะไม่ คืออาจจะไม่ได้ทำสถิติลบสถิติหรืออะไรเนี่ยแต่ว่าก็ยังโอเคยังพอไปได้คือคนก็รู้จักกัน
ครับ
นะแล้วก็ หนังไอ้เรื่องอะไรที่ หนังกระเทยเล่นวอลเลย์บอลเนี่ยเรื่องอะไรนะ
อ๋อ
เพราะเวลาเขาตั้งคนไต้หวันเขาตั้งชื่อจีนก็แบบกระเทยเล่นวอลเลย์บอลเลยแหละชื่ออย่างนี้เลยแหละชื่ออย่างนี้เลยแหละ
เหรออย่างนั้นเลย
<laughs> ก็แบบคนก็รู้จักกันเพราะว่าคนไทยเมืองไทยเนี่ยในสไตล์ของคนไต้หวันเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะแล้วก็ในเรื่องของ ประเภทความเสรีในเรื่องของ ความรักระหว่างร่วมเพศกันเนี่ยนะมันก็ ค่อนข้างเสรีอ่ะในเมืองไทยนะเรื่องเกย์เรื่องตุ๊ดเรื่องอะไรเนี่ยเขาก็เข้าใจกันดีโดยเฉพาะยิ่ง
อย่าง Brokeback Mountain เนี่ยค่ะ
ครับ
คนไต้หวันเนี่ยไปดูเพราะว่าเป็นอังกฤษหรือว่าเพราะว่ามันเป็นหนังเกย์ด้วยคะ คือเขาดูที่ผู้กำกับหรือว่าดูที่
ผมว่า เขาดูส่วนใหญ่เขาจะดูผู้กำกับ
อืม
คนไต้หวันก็จะมองผู้กำกับเพราะนั้นเนี่ยทำไมแฟนหนังของ เรื่องที่ Yes or No เนี่ยนะทำไมจึงโอ้โหชอบผู้กำกับมาก
ค่ะ อื
ก็เพราะว่าเขาจะดูที่ตัวผู้กำกับเพราะว่าผู้กำกับนี่ถือว่าเป็นคีย์สำคัญนะไม่แพ้ดารานำบางเรื่องเนี่ยดารานำเนี่ย
ม อืม
ยังไม่ดังเท่ากับผู้กำกับ
อ๋อ
จะเป็นอย่างนั้นครับก็จะดูที่ผู้กำกับแล้วก็หนังแต่ละเรื่องบางทีเอาแบบดาราแบบที่ไม่เคย เล่นมาก่อนเลยมาแสดงโดยที่เป็นผู้กำกับที่มีชื่อเนี่ยนะก็ขายดีเหมือนกันแล้วก็สามารถที่จะปั้นขึ้นมาได้แบบ ดังโด่งดังไปหลายคนแล้วเหมือนกันใช่ในไต้หวัน
ไอการจับมือบนเวทีอ่ะ
ครับผมเป็นใช่
เออ วัฒนธรรมที่นี่
ใช่วัฒนธรรมที่นี่ใช่ใช่ก็คือจับมือบนเวทีจับมือกับแฟนเนี่ยนะเมื่อก่อนนี้เขาใช้วิธี
ขึ้นไป
ให้ลายเซ็นไงฮะ <laughs> แต่จะบอกว่าที่เขาประทับใจมากที่สุดก็คือว่าพอจับมือปุ๊บแล้วก็ได้ถ่ายรูปด้วย
อืม
อันนั้นจะประทับใจกว่าเพราะเมื่อก่อนนี้สมัยก่อนถ้าหากว่า เป็นดาราที่มีชื่อของไต้หวันเนี่ยเขาจะไม่ถ่ายรูปด้วยเขาก็แบบก็จับมืออย่างเดียวแล้วก็ลงไปจับมือแล้วลงไปอะไรอย่างนี้แต่ของเรานี่เพื่อสร้างความผูกพันมันเขาก็เลยมีว่าเป็นกรุ๊ป20 คนถ่ายรูปทีหนึ่งอะไรเงี้ย มันก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ทำให้ดารามีความใกล้ชิดกับแฟนๆมากขึ้นนะผมว่านะครับผม มาดูหรือไม่ก็เราอยากจะมาพักแบบนอนเตียงเดียวกันอะไรอย่างนี้ทำสารคดีด้วย
ผมทำสารคดีการเดินทางที่ Thai PBS นะชื่อรายการรอยเท้าความฝันผู้คนดนตรี
ครับผม อ๋อครับผม